สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปักตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ราศีสิงห์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คนมีแฟนมีคนคุยนะคะสำหรับคนโสดเดี๋ยวไปแตะที่ time stamp เพื่อไปฟังใน part ของพวกคุณได้เลยเนาะเข้าสู่โหมดราศีสิงห์คนมีแฟนมีคนคุยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เดือนเกิดของพวกคุณนะคะ โอเค อาจจะมีการปรับความเข้าใจคุยกันได้ด้วยดีนะคะสองถ้วยนะคะ หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ คนรักเป็นส่วนสำคัญของคุณความเข้าอกเข้าใจการให้โอกาสนะคะ อยู่ใน mindset ของพวกคุณ พวกคุณต้องการที่จะ ทำความรักนี้ให้มันแบบว่าดีที่สุดนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน เหมือนว่า ถอยคนละก้าวนะ หรือใครบางคนก้าวคนละก้าวก็ได้นะ ต้องแบบเวลามีปัญหากัน ก็เลือกที่จะรอมชอมนะ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ คู่อยู่ในใจเราเสมอความรักที่สมหวังการเห็นอกเห็นใจ ครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่อยู่ในใจของเรานะคะ คุณจะมองถึงภาพรวมความสุขที่เป็นภาพรวมของครอบครัวนะคะ อะไรที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจอาจจะตัดทิ้งไปนะคะ จังหวะนี้สิงหาคมมีการปรึกษากันด้วยดี การเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน โอเค บางจังหวะเนี่ย มันอาจจะรู้สึกอึดอัดใจหรือรู้สึกไม่สบายใจ แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันนะคะ ใครบางคนที่ดีลกับคุณบางที คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจใยดีอะไร เขาจะไปไหนก็ไป ทำตัวเหมือนพ่อพวงมาลัยลอยไปลอยมานะคะ ดูเหมือนเจ้าชู้ friendly ไปทั่วนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักใจกับพฤติกรรมที่เขาทำนะ แต่สุดท้ายก็เหมือนว่าต่างคนต่างหันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็บางอย่างคุณไม่อยากที่จะไป strict อะไรมาก เรื่องบางเรื่องมันเข้ามาที่หูเรานะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกสับสน อาจจะทำให้เรารู้สึกคิดมาก หรือบางเรื่องที่มีใครมาบอกกับเรานะคะ เรื่องราวเหล่านั้นบางอย่างคุณเก็บไว้ในใจ คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือพูดออกมานะ ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจตกลงเป็นยังไงนะคะ แต่เหมือนว่าความรักเนี่ยเราเลือกที่จะเสพหรืออยู่ในโหมดที่ปลอดภัย หรือเลือกที่จะอยู่ในโหมดที่สบายใจมากกว่านะคะ ดังนั้นบางเรื่องคุณอาจจะเอาหัว เอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือไม่อยากที่จะสนใจนะ คุณไปสนใจโฟกัสเรื่องพลังงานบวกของคุณมากกว่านะคะ ช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะมีอุปสรรคนะ ในโหมดของการทำงานนะคะ หรือเวลาคุยกันเนี่ยมันรู้สึกหงุดหงิดใจ เจ็ดคาถาที่เกิดขึ้นนะคะ ด้วยมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขหรือจัดการนะ แต่ในโหมดของความรักเองนะ คุณอาจจะเจอปัญหาบ้างนะ จุกจิกรายล้อมไปหมด แต่คุณก็มีใจที่จะฝ่าฟัน แล้วก็แก้ไขเรื่องราวเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ ในสถานการณ์เหล่านี้นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานก็เป็นไปได้นะคะ การพบเจอกันบางอย่างเนี่ยอยากจะทำให้ดีที่สุดแต่เหมือนติดค้างมันมีเรื่องอะไรที่เป็นปมในใจนะ สถานการณ์บางอย่างณปัจจุบันอยากจะทำทุกอย่างให้ดีนะเพื่อความรักของเราเพื่อครอบครัวของเราแต่อาจจะยังไม่เห็นทางออกนะ บางคนอาจจะเอาจิตเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินหรือกำลังโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็โรคภัยในปัจจุบันนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่เหมือน เหงาๆหรือดูเศร้าๆนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เหมือนไม่พร้อมนะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่มีประเด็นซึ่งกันและกันเรื่องบางเรื่องเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็อาจจะยังเก็บไว้ในใจอยู่นะ แล้วก็อาจจะยังติดค้างอยู่ แต่ให้มองแล้วนะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ สถานการณ์ปัจจุบันนะ น่าจะเป็นเป็นตัวกระตุ้นในส่วนส่วนนี้หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพบเจอนะคะ ดังนั้นใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องมีปัญหาอะไรนะคะ มันอาจจะเป็นสภาพเหล่านั้นที่เกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกห่วงใยกับใครคนนี้ เพราะว่าใครคนนี้อาจจะไปไหนต่อไหนนะคะ โดยที่ไม่ได้กลัวเรื่องโควิดอะไรใดๆเลยนะคะ หรือเขาทำตัวเหมือนลันลาเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วในใจอาจจะมีอะไรก็ได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะสำหรับบางคนเองอาจจะมี ความคิดถึงคนเก่าๆหรือเปล่าที่เข้ามามีพลังงานเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคะ หรือพวกคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วย หรือความรักครั้งนี้มันเป็นความรักเก่าๆนะ กับคนเก่าๆที่เราดีลกันอยู่คุยกันมาหรือรู้จักกันมาเนิ่นนานนะคะ เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เรื่องบางอย่างเราอาจจะยังติดค้างกับเรื่องเก่าๆที่ใครบางคนเคยทำผิดพลาดมา หรือใครบางคนเคยทำร้ายจิตใจเรามา จนทำให้ทั้งสองฝ่าย move on จากความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้นะคะ แต่มองแล้วว่าคุณเลือกที่จะปล่อยวางบอกแล้วว่า พวกคุณโฟกัสที่ความสุขของครอบครัว การสามัคคีซึ่งกันและกัน การเข้าอกเข้าใจกัน การให้อภัยกัน การเป็นที่ปรึกษาที่ดีกัน เลือกที่จะมองข้ามผ่านไปในบางเรื่อง เลือกที่จะไม่พูดทุกเรื่องที่รู้หรือทุกเรื่องที่เราคิด เราเลือกที่จะเก็บไว้นะคะ เนี่ยคุณอยู่ในโหมดของการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี หนึ่งถ้วย การเริ่มต้นใหม่แห่งความรักนะ ความจริงใจที่มีให้กัน การยกระดับเกี่ยวกับเรื่องความรัก การเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีแนวโน้มว่าเดือนนี้จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น และก็สำหรับใครที่ความรักมีปัญหานะคะ พวกคุณจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ โดยอาศัย center พลังงานบวกจากจิตใจคุณนี่แหละนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเข้าอกเข้าใจนะ แล้วก็เหมือนค่อยๆแก้ไขปัญหาฝ่าฟันไปนะคะ บทสรุปหนึ่งถ้วยนะ มีความสุข เข้าใจนะ รัก รักแบบบริสุทธิ์ใจอะ อ่ะ มาดูไพ่ต่อนะคะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ตอบตัวเองไม่ได้เลยนะคะ รู้สึกถึงความไม่แน่ใจหรือกังวลใจอะไรด้วยนะ เราน่าจะมีประเด็นหรือมีปัญหาอะไรซึ่งกันและกันนะคะ แต่เขาก็ยังต่างฝ่ายต่างอดทนเนาะ ต่างฝ่ายต่างพยายามนะคะ ที่จะฝ่าฟันกันไปนะ ในความรักความสัมพันธ์ คุณยังเป็นคนที่อ่อนโยนนะ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ให้อภัยเขาเสมอในความรักนะคะ บางทีเรากับเขาอาจจะอยู่ไกลกันเนาะ The Devil เขาหลงไหลในตัวคุณ คุณมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมากนะคะ คุณร้อนแรงสำหรับเขานะคะ มองแล้วว่าเขาก็อาจจะเกิดไฟปรารถนาในตัวคุณมากนะคะ แล้วก็อาจจะอยากกินคุณได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้สัญญาณ The Devil มาสำหรับใครที่ความรักมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้คนที่เราคุยด้วยเนี่ย เขามีใครแอบงอกมาหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่อยากให้มองอย่างนั้นเนาะ มองแค่ว่าอ่ะตอนนี้เขารู้สึกกับเรายังไง เขาหลงไหลในตัวคุณนะ คุณเซ็กซี่ คุณดึงดูดเขามากๆเลยนะคะ บางทีอย่างที่บอกว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากจะกลับมากินคุณอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าเดือนสิงหาคมนี้คนคนเขาจะ action อะไรกับคุณนะคะ อัศวินถ้วย อยากจะมาหานะคะ อยากจะมาอ้อน อยากจะมาคลอเคลีย อยากจะมาป้อนคำหวาน มีข่าวดีมาบอกนะคะ มีอะไรหรอนะ กลับมาหากัน happy มีความสุขลันลันลานะคะ ตั้งวงกินหมูกระทะไม่เกี่ยว <laughs> กลับมามีความสุขซึ่งกันและกันนะ เขา เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาจะพูดดีๆกับคุณ เขาจะทำดีกับคุณนะคะ อะไรที่คุณคาใจอยู่ อะไรที่คุณที่ระหว่างเรากับเขาเนี่ยอึดอัดใจซึ่งกันและกันเนี่ย เขาจะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์หรือมีการติดต่อมานะคะ แล้วก็แฮปปี้มีความสุขสิบถ้วยนะคะ ใครที่สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พวกคุณจะเคลียร์กันได้นะคะ คือในสิ่งที่เขาจะทำนะ อืม ทีนี้เรามาดูว่าสิงหาคมนี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ เขาจะกลับมาหาครอบครัวเนาะ อ่า สิงหาคมนี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไร Justice นะคะ The Moon เก้าถ้วย โอเค ความเราในหมวดของความรักความสัมพันธ์ ต้องการความชัดเจน ต้องการที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ แล้วก็เหมือน อยากได้ข้อสรุปนะคะ ซึ่งบางเรื่องมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกหวั่นไหวหรือไม่แน่ใจ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่รู้สึกสงสัย กังวล เครียดกังวล ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะมองในมุมที่เป็นความสุขมากกว่านะคะ ข้ามก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปนะ ประมาณนี้ ไม่เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นประเด็น เลือกที่จะเสพความสุข แล้วก็เลือกที่จะหาอาหงอาหารอะไรแบบมากินเลี้ยงกัน <laughs> เก้าถ้วยนะคะ โอเค อ่ะ ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ความรักราศีสิงห์ คนมีแฟนมีคนคุยจะเป็นเช่นไร เดือนสิงหาคมนี้นะคะ ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกัน trust นะคะ ความไว้วางใจ การเชื่อใจ การเปลี่ยนแปลงความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นจากการยอมรับ เมื่อคุณยอมรับสถานการณ์ปัจจุบัน มันจะเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัตินะคะ พูดถึงเรื่องการเชื่อใจซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ บางทีคนคนนั้นอาจจะทำตัวเหมือนล่องลอย ทำตัวเหมือนเจ้าชู้ ทำตัวเหมือนแบบว่าหวานเก่งอะนะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาคือเขาอาจจะเป็นสายบันเทิงก็ได้เนาะ <laughs> นะชอบสร้างสีสันให้กับใครหลายคนเลยทำให้มีใครอาจจะมาชอบเขาหรือแบบดีใจเวลาที่เห็นเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่าอยากให้เชื่อใจในระหว่างกันและกันนะคะ บางเรื่องที่คุณกำลังลังเลสงสัยเนี่ยนะคะ ก็อยากให้เชื่อใจในความรักซึ่งกันและกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปสุ่มบทของราศีสิงห์คนโสดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ มาที่ราศีสิงห์คนโสดนะคะ ราศีสิงห์คนโสดนะคะ ที่ผ่านมาน่าจะได้เจอใครนะ น่าจะมีใครถูกใจที่เข้ามาแล้ว ที่คุณสบตาปิ๊งปิ๊งแล้วคุณรู้สึกว่าถูกใจใช่เลย หรือรู้สึกว่านี่แหละคนที่ฉันตามหามานานนะคะ หรือบางทีอาจจะยังไม่เจอใคร แต่ว่าเรามีความคาดหวัง เรามีความรู้สึกดีๆที่จะอยากมีความรักที่ดีๆนะคะ อยากเจอคนที่เข้าใจนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจนะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะเริ่มเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ใน ในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะ คุณมองถึงความรู้สึกสิ่งที่จะเป็นเนี่ย เหมือนพร้อมที่จะเข้าใจคนอื่น ไม่ใช่เข้าใจแค่ตัวเองอย่างเดียว หรือความต้องการของตัวเองเพียงอย่างเดียวนะคะ สองถ้วยเนี่ยนะคะ แล้วทีเนี้ยตัวตนได้เป็นสิบถ้วยนะคะ พลังบวกในจิตใจของพวกคุณ การที่คุณเป็นคนเข้ากับคนง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร การที่ได้เจอผู้คนมากมาย หรือไม่ก็ผ่านโลกโซเชียลก็ได้ไหมก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วตอนนี้เราก็จะเป็นคนเหมือนแบบว่าเข้ากับคนง่ายมองส่วนรวมเป็นสำคัญ ไม่อยากมีประเด็น ไม่อยากอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่อยากหิวแสงประมาณนี้เลยนะ แล้วทีนี้สถานการณ์ที่มีเข้ามา มีคนเข้ามาแหละนะ คนที่เข้ามาแบบ ให้คำปรึกษาดีๆ พูดคุยดีๆนะคะ อบอุ่นนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเหมือนคนขี้อายไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนะคะ มีความรักเข้ามาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยกันเป็นเพื่อนกัน หรือใครบางคนอาจจะดูเหมือน เรียกแขกไหมนะ The Fool นะคะ เป็นแบบประมาณว่า มีความสดใส มีความสุขนะคะ เป็นอะไรที่ยังไม่ต้องคิดมาก ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนะคะ สถานการณ์เหล่านี้มันอาจจะมีบางเรื่องที่ยังไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือเคลียร์ได้ทั้งหมด หรืออาจจะยังไม่พร้อมเปิดใจได้ด้วยในสังคมที่เราเจอ เพราะทุกคนก็ต่างใส่แมสนะคะ ยิ้มให้ไปก็ไม่มีใครเห็นนะคะ ห้าถ้วยนะ สถานการณ์เหล่านี้อาจจะเป็นสังคมก้มหน้านะคะ ช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะภัยพิบัติจากโรคระบาดนะคะ รวมไปถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีใครที่จะกล้าออกตัวแรงนะคะ เพราะว่าก็ต้องอยู่ในโหมด save ตัวเอง แล้วก็ save ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ จังหวะเหล่านี้เนาะ แต่ก็ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ในเมื่อมีคนเข้ามา แล้วทีนี้ห้าถ้วยบางทีเรา move on จากคนเก่าไม่ได้ไหม มีแนวโน้มนะคะ ว่าราศีสิงห์อาจจะ move on จากคนเก่าไม่ได้ หรืออาจจะเป็นคน ที่เราแอบชอบก็เป็นไปได้นะคะ รวมถึงสถานการณ์ของคนที่เข้ามาตอนนี้ เขาอาจจะเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ติดค้างอยู่ได้ด้วยเช่นกัน นะ แต่ตรงนี้ในคำแนะนำของไพ่เองบอกว่าอย่าก้มหน้าเยอะ ให้หันมายิ้มบ้างนะ มีคนรอที่จะส่งยิ้มให้คุณนะคะ ใครบางคนที่เราอาจจะรู้สึกถูกใจมากๆ หรือเราคาดหวังว่าจะต้องเป็นคนนั้นคนเดียวนะ ฉันถึงจะเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้ ฉันถึงจะรู้สึกมีความสุขเบิกบานล้านล้านลาอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าให้ตัดทิ้งไปนะคะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ราศีสิงห์สามารถที่จะบริหารเสน่ห์ได้นะคะ โดยคุณก็ต้องเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ยิ้มให้กับผู้คนเหล่านั้นที่ตบเท้าเข้ามากดบัตรคิวเพื่อจะมาสมัครเป็นแฟนคุณนะคะ ตรงนี้ โอเค เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ มีการติดต่อสื่อสารผ่านโซเชียลออนไลน์ได้ด้วย หรือการติดต่อสื่อสารผ่านในโลกการงานหรือการเรียนได้ด้วย สองดาบนะคะ ใครบางคนที่เข้ามาคุณอาจจะรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่ เขาชอบฉันหรอ เขาอะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกถึงความไม่ไม่ชัดเจน มันทำให้เรารู้สึกสงสัย แต่เชื่อในเซนส์คุณเถอะ เซนส์คุณแม่นนะคะ แล้วก็พิมพ์บอกหวยแม่หมอไว้ด้วย นะ ประมาณนี้แหละ แล้วทีเนี้ยในใจเรานะคะ เรา เรา เราแบบโสดมานานแล้วนะคะ เรา เราอยากจะมีเงินมีทอง ฉันจะอยู่โสดๆก็ได้นะ ไม่ต้องมีความรักก็ได้ ถ้าความรักมันเข้ามามันทำให้ยุ่งยากใจ ฉันเลือกที่จะอยู่ในโหมดโสด แต่ก็เฟี้ยวได้ ประมาณนี้นะ ในใจของคุณนะคะ แล้วคุณรู้สึก มันแบบมีความรู้สึกถึงความเพียบพร้อม ความไม่ขาดแคลนนะคะ ดังนั้น เป็นพลังบวกที่ดีนะ ถ้าให้มองนะคะ พอเรารู้สึกไม่ขาดแคลน พอเรารู้สึกเพียบพร้อมเนี่ย มันก็จะดึงคนพลังงานบวกๆเนี่ยเข้ามาใน ชีวิตของคุณนะ ช่วงจังหวะนี้ราศีสิงห์นะคะ คนโสดเนี่ยต้องขอเวลาสักนิดหนึ่งได้ไหมนะ บางคนอาจจะกำลังปั่นงานนะ ช่วงนี้มือกำลังขึ้นเลยนะคะ ขายออนไลน์ดีหรือภารกิจของคุณเยอะแยะไปหมด คนที่ทำงานประจำเองนะคะ ก็อาจจะมีงานเสริมมีรายรายได้เสริมเข้ามา ถามจริงๆนะว่ามีเวลาว่างให้กับหัวใจไหม <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะ จังหวะนี้งานก็ต้องทำเนาะ เสน่ห์ก็อยากจะบริหารนะคะ โอเคก็ สู้ๆนะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าบางคนติดค้างกับคนเก่านะคะ หรือเป็นไปได้ด้วยว่าราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ คนที่จะมาอยู่ในติ่งพลังงานของคุณที่อยู่ในใจของคุณจนคุณสะบัดไม่ออกเนี่ยอาจจะเป็น คนที่อายุน้อยกว่านะ ก็มีแนวโน้มราศีสิงห์อาจจะกินเด็กไหมนะคะ อาจจะกินเด็กได้ด้วยนะคะ หรือบางทีคนเก่าๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนานาลองดูนิดหนึ่งนะคะว่ากลับมาครั้งนี้แววตาเปลี่ยนไปไหมนะคะสำหรับใครที่ยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ก็แนะนำว่าควร move on นะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมานะคะ สบตากับคนอื่นบ้างนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่หนึ่งถ้วย หัวใจก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็อาจจะได้เจอคนถูกใจแล้วรู้สึกว่าคนนี้แหละที่ฉันจะเริ่มต้นความรักใหม่ ว้าว <laughs> ในส่วนของคนโสดราศีสิงห์นะคะ เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรัก The Moon นะคะ Page of Wands สี่คทา คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจจากในการเรียนการงาน หรือสังคมใหม่ๆที่ติดต่อได้ด้วยนะคะ แต่ The Moon เนี่ยเราอาจจะยัง move on จากใครไม่ได้หรือเปล่า หรือกังวลหรือขี้กลัวจนเกินไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็สถานการณ์บางอย่างอาจจะไม่ค่อยชัดเจน อาจจะเราอาจจะไปแอบชอบใครก็ได้ คือรู้สึกหวั่นไหวน่ะ หรือบางทีอาจจะมีใครมาแอบชอบเรา แล้วตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ก็เปิดใจเนาะ มีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ ทีนี้ คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณว่าอย่างไร โอ้ รู้สึกกับคุณว่าอย่างไร ตอนนี้เขาเหมือน ยังไงดีอะ <laughs> นะ เขาพยายามที่จะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนไกลกันหรือเปล่านะ Temperance นะคะ แล้วก็มีหลายเรื่องหลายสิ่งที่เรากับคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะ ก็ยังต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กันไปก่อนนะ ซึ่งบางทีแบบคุณกับเขาอาจจะมีความต่างอะไรอยู่นะคะ หรือแบบมันเป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจหรือพยายามจัดการอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นพวกขนส่งชิปปิ้งอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Justice เองคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ เวลาคุณจะตัดสินใจอะไรเนี่ยอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยเพราะคุณต้องการเหตุผลเยอะนะคุณเป็นคนที่ชอบความชัดเจนนะในในสิ่งที่เขาเห็นนะ แล้วก็ความถูกต้องนะคะ ดังนั้น สำหรับเขาแล้วเนี่ยคุณเองเนี่ย มันมันจะอยู่ในหมวดของความละเอียดรอบคอบหรือทำอะไรต้องชัดเจนเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย ต้องระวังตัวนิดหนึ่งอะนะ แล้วทีนี้ คุณเองเป็นคนที่ active ค่อนข้างที่จะสูงบางคนอาจจะชอบออกกำลังกายนะคะหรือเป็นคนที่มีใจพร้อมฟันฝ่านะคะงานใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆคุณพร้อมที่จะลุยนะคะแล้วก็บางจังหวะคุณอาจจะดูงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะ <laughs> ได้ด้วยเช่นกันเนาะโอเค อันนี้ความรู้สึกที่เขาแบบเออรู้สึกกับคุณนะคะหรือบางทีพลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเคลียร์ออกจากใจไม่ได้สักทีนะ พลังงานของคุณอาจจะปั่นป่วนอยู่ในพลังงานของเขาด้วยก็ได้สิ่งที่เขารู้สึกนะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่า สิงหาคมนี้คนที่คุณแอบชอบเขาจะ action อะไรกับคุณนะคะ คนที่เราไปแอบชอบเดือนนี้เขา ไม่ค่อยอยากจะ action อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะมันมีเรื่องราวของความขัดแย้งความยังไม่ลงตัวบางทีเรื่องงานเรื่องการเรื่องชีวิตเนี่ยมันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมาชวนคุณทะเลาะอะไรบางอย่างนะคะเขาก็จะดองในความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะมีการแสดงออกอะไรที่แบบหลงตัวเองเนาะนะอาจจะแบบทำโพสต์อะไรโชว์พลาวนะโชว์พลาวโชว์ ทำอะไรเนี่ยนะหรือมีพฤติกรรมอะไรที่แบบพูดเหมือนไล่เราออกไปจากชีวิตอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าโพสต์หรือทำอะไรประมาณนี้นะคะเดือนนี้เขาทำตัวไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะ <laughs> ประมาณนี้แหละอ่ะมา มาดูต่อระหว่างคุณกับเขาเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะราศีสิงห์กับคนที่คุณแอบชอบ Judgment นะคะ สองคทาค่ะ เก้าถ้วยคุณกับเขาก็ยังอยู่ในโหมดที่ หนีกันไม่พ้นนะคะ <laughs> นะ คุณอาจจะได้ล่วงรู้อะไรที่คุณ อยากจะรู้นะคะ หรือคุณอาจจะอยากจะให้เขาติดต่ออะไรมาประมาณนี้นะก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะติดต่อพูดคุยมาที่คุณนะคะหรือมีการสื่อสารเปิดใจพูดคุยกันเยอะขึ้นนะคะหรือโซเชียลเยอะขึ้นอาจจะมีการส่งข้อความหากันเยอะขึ้นนะแล้วก็เก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เลือกเสพในโหมดที่เป็นความสุขระหว่างกันและกันมากกว่านะคะคบแบบเนี้ยสบายใจดีเหมือนแบบเออบริหารเสน่ห์ไปแต่ก็สบายใจนะแนวแนวนี้นะคะ อ่าทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะว่ายังไง ราศีสิงห์คนโสดนะคะเดือนสิงหาคมนี้ ความรักคนโสดจะเป็นเช่นไรหนึ่งใบ ว้าวอะไรเนี่ย <laughs> ร้อนแรงเชียวนะคะ ร้อนแรงไฟลุกเลยมาดูสิ Secret Union นะคะ ความสัมพันธ์ทางเพศนะคะ สหภาพทางเพศ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งคุณเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณนิรันดร์ เพราะที่นั่นคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ โอเค พูดถึงเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับบางคนเนี่ย เฮ้ย อาจจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่านะคะ โอเค ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ